สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาฟิปขวดกันนะ ฟิปขวดแปลว่าโยนขวดนะ เนี่ยเราต้องแบบนี้ก่อนแล้วเราก็โยน2 นิ้วนะคะแล้วก็โยนค่ะ2 นิ้วโยน ไม่โดนนะคะ เดี๋ยวมันก็ตั้งเอ๊ะเกือบตั้งแล้วค่ะ ตั้งยังเลย <laughs> อ้าวยังไม่ตั้งอีกเหรอ ว้ายเกือบตั้งแล้วค่ะโอ้ยตกลงไปนะคะ ตั้งยังไม่ตั้ง มันยากมากเลย หันถอยตั้งแล้วเย้ นะคะ เอ้ยโอโม ถอย คนกำลังฟิปขวดได้แล้วนะคะ1 แต้ม2 แต้มค่ะ3 แต้มแล้วค่ะ อะไรได้4 แต้มแล้ว5 แต้ม6แล้วนะคะ ทำไมเขาทำได้อะคะ โอ้ย6ยัง7ไม่ได้เลย7ก็ยังไม่ได้ เสียใจด้วยนะคะกำลังจะหมดเวลาแล้วค่ะ อันนี้พี่นั่งอันนี้อยู่นะ ว้าย7แล้วนะคะ ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ก็ไม่ได้7แล้วไม่มี8นะ8ยังไม่8ไม่ใช่8เกือบได้แล้วค่ะ เย่7 8จะ90แล้วค่ะวันนี้เก่งแค่ไหนแล้วเนี่ย ฟิบขวดฟิบขวดชื่อพี่ เนนนั่นเองเขาเคยบวชเป็นเนนได้10 แล้ว
9และ 10แล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาสอนนะ ไปทุกที่เลยค่ะ ในหลุม ลองในหลุมเนี่ย ลองในหลุมนี้นะ ที่เรา วางกับดักไว้เอง วันนี้ขวดน้ำมันจะมา ไม่ได้นะ ไม่ได้ก็คือไม่ต้องวางตรงนี้ ดูนะพี่เดี๋ยวพี่จะเหยียบให้ดูนะ สมมติ พี่อยู่ตรงนี้โอ๊ยก็ไม่หล่นนะ
เอาไปตรงนู้นด้วยตรงนู้น
ทำไมคะ
ตะกร้ารถ ต้องเข้าไปยืนที่ฝั่งนู้น
การถ ไปตรงนี้ตะกร้ารถนะ ตะกร้ารถตะกร้ารถนะ
มายืนตรงนี้
ขอนั่งมา เราก็มาดูตรงตะกร้ารถ พี่จะตั้งได้ไหม เลยค่ะ คืออะไรคะ อ้าวยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้นะ อ้าวได้แล้วค่ะ ดูหน้าพี่ พี่นนท์ชื่อพี่นนท์ ตรงนี้ไหม เบื่อผม โอ้พี่นนท์แพ้เลย เราไปดูโอโม่กันเลย
หยุดคลิป
ดูไก่
หยุดคลิปแล้วก็ดู
ไม่ไปดูโอโม่
น้องพาทางนั้นไม่ต้อง